สเดนตเจหาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาจีนของวันที่18สิงหาคม2564กันนะคะข่าววันนี้เด็กๆคนไหนที่ไม่ได้เข้าเรียนซูมนะคะหรือว่ามาเรียนช้านะคะถ้ามาเรียนทีหลังเนี่ยอาจจะเรียนไม่ทันเลยเพราะว่าวันนี้เนื้อหาจะยากขึ้นกว่าปกติ นะคะแล้วไวยากรณ์จะไม่เหมือนภาษาไทยด้วยฉะนั้นก็อาจจะมึนงงได้ฉะนั้นเรามาเรียนทบทวนกันเรียนย้อนหลังซ้ําได้กับคลิปวิดีโอนี้นะคะอ้าวก่อนที่เราจะไปคําศัพท์ใหม่ที่บอกว่ามันจะยากขึ้นเราต้องมาทบทวนคําศัพท์เก่ากันก่อนนะคะอ้าวชือ什么是就是很很是什么意思你们知道吗นแปลว่าอะไรคะแปลว่ามาเด็กๆจําได้แล้วนะคะ เหนแปลว่ามากแ,แค่วยากรตัวนี้ก็ไม่เหมือนภาษาไทยแล้วเพราะว่าถ้าจะรึกบอกว่าใหญ่มากภาษาจีนมันจะสลับที่กันกลายเป็นมากใหญ่นั่นเองมาค่ะมาทบทวนกันอ่าคําว่าใหญ่คือคําว่าอะไรคะตาตุ่ยล่ะคําว่าอะไรค่ะชื่อสอะสรยาวชืออื่อ ตวนนะคะทีนี้เราจะเอาคำว่าเหินที่แปลว่ามากมาผสมกับต้าเสียวช้ามตวนวางยังไงก็คือเอาวางไว้ข้างหน้าของคำศัพท์มันสลับที่กันอย่างที่บอกว่าใหญ่มากจะไม่พูดว่าต้าเหินแต่จะเป็นเหินต้าน,นั่นเองนะคะเล็กมากเล็กมากก็จะไม่พูดว่าเสียวเหินไม่เรียงเหมือนภาษาไทยเอาเหินมาวางข้างหน้าก็จะกลายเป็น เฮิร์นเสี่ยวนะคะเสียงสามเสียงสามเจอกันข้างหน้าต้องออกเสียงเป็นเสียงสองนะคะต่อไปช้างที่แปลว่ายาวยาวมากก็จะออกเสียงว่าเฮิร์นช้งางตุ้ยหลาหลายคนออกเสียงตามจรดสือได้แล้วนี่มนเจนปั๊บต่อไปค่ะต่วนแปลว่าสั้นถ้าบอกว่าสั้นมากจะมาช่วนะจะมาช่วยคือ หึนตวนจะไม่พูดตวนหืนนะคะหืนตวนและจะไม่ออกเสียงว่าหืนตัวออกเสียงไม่ได้นะคะต้องเปลี่ยนเสียงสามข้างหน้าให้เปลี่ยนเป็นเสียงสองนั่นเองนะคะ <S <S อะวันนี้เราจะเจอคําศัพท์ใหม่ก็คือคําว่าเตอเตอเด็กสังเกตตัวเตอนะคะถ้าดเด็กอยู่หน้าจอคอมหรือหน้าจอมือถือเอามือลากตามขีดสีดำได้เลยนะคะ เราจะได้ฝึกเขียนตัวจีนไปด้วยเตอมาดูตัวพินอินค่ะเตอเอเตอสังเกตว่าอะไรที่มันไม่มีก็คือวรรณยุกต์ไม่มีนั่นเองตัวนี้เรียกว่าเสียงเบาก็จะไม่มีรูปวรรณยุกต์และออกเสียงแบบเบาๆก็เสียงว่าเตอจะไม่เป็นเตอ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 นะคะเตอตัวนี้แปลว่าของแปลว่าของนะคะซึ่งมันจะใช้ยังไงอ่ามันก็จะไม่ใช้ไม่เหมือนภาษาไทยอีกแล้วนะคะอ่ะ ไปดูกันรูปแรก My mother My mother แปลว่าอะไรคะภาษาไทยพูดว่าแม่ของฉันที่นี้ไปทีละตัวค่ะแม่คืออะไรเอ่ยแม่ภาษาจีนคือมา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 ของของคืออะไรคะจำได้ไหมเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้อ่ใครจำไม่ได้ย้อนหลังไปดูก็คือคำว่าเตอร์นะคะเตอร์แปลว่าของฉะนั้น เมื่อกี้แม่คือมามาเตอร์ก็คือของนั่นเองส่วนฉันพูดว่าหอ,อถ้าเรียงตามภาษาไทยมันก็จะเป็นมามาเตอร์หอใช่ไหมคะมามาเตอร์หอแม่ของฉันแต่ภาษาจีนไม่ใช่ค่ะมันสลับที่กันค่ะเด็กๆกลับกันแบบนี้เลยเออฉะนั้นแม่ของฉันภาษาจีนจะพูดว่าไงคะแน่นอนมันกลับกันก็ต้องเอาหอมาไว้ข้างหน้ากลายเป็นหอ มามาสลับพี่กันแบบนี้นะคะจำไว้นะจำไว้นะเด็กๆแม่ของฉันนะคะจะไม่พูดว่ามามาเต๋อหวอไม่เรียนเหมือนภาษาไทยแต่สลับพี่กันกลายเป็นวอเตอร์มามานะคะต่อไปค่ะมาทบทวนกันหน่อยมาทดสอบกันหน่อยพ่อของฉันอาจารย์ซื้อมีชอยให้เลือกสองตัวคือป้าป่าเต๋อหวอกับวอเตอร์ป้าป,ป่าปตัวไหนถูกคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก,กติ๊กตอกเด็กๆลองตอบเองอเป้าป่าเต๋หอหวอกับหวอเตอ,อป้าป่าคาตอบคือหวอเต๋อป้าป่านั่นเองนะคะข้อต่อไปค่ะครูของฉันครูของฉันอ่าจรซื้กก็มีช้อยให้เลือกอีกแล้วอันแรกคือหวอเตรอเหล่าซื้ออันที่สองคือเหล่าซื้อเต๋อหวอตัวไหนดีคะบนหรือล่างอันนี้ง่ายเนาะหวอเต๋อหวอเตรอใช่ไหม อ่เตอเหล่าซื้อถูกต้องค่ะแล้วถ้าผิดล่ะคะซื้อระเบิดเลยห้ามตอบผิดเด็ดขาดอ่ะข้อนี้ผิดกันหลายคนแล้วนะคะแม่ของครูเอาลันเนอร์เอาลันเนอร์เอาลันเนอร์แม่ของคร,รูนะคะไม่ใช่ครูของแม่อ่ะมีช้อยให้เลือกเหล่าซื้อเตอรมามะกับมาหมากเล่าซื้อตัวไหนคะให้เวลาคิด แม่ของครูแม่ของครูเมื่อคิดสรสซือบอกคำจะต้องสลับที่กันนะคะคำตอบคือฉเฉลยเหล่าซื้อเติมามาหมานั่นเองนะคะแต่จะบอกว่าเมื่อเช้าเพื่อนๆเ,เรียนไปหลายคนเลยตอบว่ามาหมาตเต่าซือ้อปรากฏว่าเจอระเบิดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาทบทวน มาทบทวนกันที่เราเล่นเกมกันไหมเมื่อกี้นะคะตัวนี้คือผมของฉันมือของฉันปากของฉันแล้วก็ตาของฉัน,ฉนส่วนตัวที่จะเป็นตัวเลือกอ้เยอะเลยมีตั้งหกตัวแต่รูปมีสี่รูปแสดงว่ามันจะมีแค่สี่ประโยช์เท่านั้นที่ถูกนะคะตอนนี้เด็กๆอ่านตามครูนะคะ water เ,เออตัว water เ,เออตัว water เ,เออตัวแปลว่าหูของฉันนะคะ วอเตอร์ i c ยอนแลหลายคนแอบ,บมองรูปแล้ววอเตอร์ i c ยอ่ะ <Wow. S 1> ใช้ตุยเบียยวอเตอร์เฉยวอเตอร์เฉยแปลว่าตอบออกมาด้วยแปลว่าปากของฉันนะคะต่อไปวอเตอร์ผ a วอเตอร์ผมวอเตอร์ f a แปลว่าแปลว่าไม่ได้ใบนะแปลว่าผมของฉันนะคะต่อไปค่ะวอเตอร์เหยียจริง วเตอรยนจิงวเตอยนจริงแปลว่าตาของฉันเอา้าไปไหนแปลว่าตาของฉันนะคะต่อไปว a เต r ร์โศว a เต r ร์โศโศวอเตอร์โศแปลว่ามือของฉันแน่อะไรควรรู้แล้วนะคะสุดท้ายว a เต r ร์ปีจือวอเตอร์ปีจือวเตอรปีจือแปลว่าอะไรปีจือแปลว่าจมูกนะคะมาไปลองโยงเส้นกัน ผมของฉันโยงไปหาอะไรคะแน่นอน water sofa เก่งมากค่ะต่อไปมือของฉันโยงไปไหนคะไปไหนดิไปไหนดิมือของฉันภาษาจีนพูดว่า water s h o อยู่ตรงนี้ค่ะต่อไปปากของฉัน water ตเต water เจ๋วนะคะสุดท้ายตาของฉันก็จะพูดว่า วอเตอร์อะไรดีนะวอเตอร์เยียดจริงนะคะมีใครเดาได้ถูกต้องบ้างเยี่ยมมากเลยนะคะอ่าแล้ว,ลวเราไปทําแบบฝึกหัดของเราดีกว่าอ่าเอาหนังสือเรียนมาเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมจะยากแล้วเพราะว่าเจ้าละซื้อจะเอาจุดจุดจุดเตอร์จุดจุดจุดเอาประโยชนที่มีเตอร เอาไปรวมกับชุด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 เฉินชุดุดชุดชุเอาสองประโยคนี้มารวมกันพร้อมไหมคะเด็กๆพร้อมไหมพร้อมแล้วไปกันเลยเมื่อกี้บอกว่าเอาหนังสือมารอใช่ไหมยังไม่เอามาดูน้องน้องสามมาดูพี่สาวสะบัดหน้าสวยกันหน่อยแหมสวยชนะเธออะไรที่โดดเด่นในตัวเขาคะผมใช่ไหม แสดงว่าประโยคนี้เราจะต้องแต่งประโยคว่าผมของฉันผมของฉันเป็นยังไงยาวมากนะมาช่วยกันแต่งหน่อยมาที่ผมของฉันก่อนบางคนเจอประโยคผมของฉันยาวมากนจะแต่งยังไงดูทีละนิดคะ่ะลูกมาดูทีละนิดผมของฉันก็คือ Water t o f ยาวมากแะ,ะ้วคะเหินช้าอาเราก็เรียนไปหมดแล้วนี่นาใช่ไหมเก่งมากค่ะ ่ะดูรูปที่สองเอเป็นน้กเตายอะไรที่โดดเด่นในตัวเขาอ่ะอย่างแรกเลยอ่าเขาเป็นไงคะใหญ่มากฉะนั้นประโยคนี้เราจะตั้งแต่งประโยคว่าตาของฉันใหญ่มากมาช่วยกันแต่งคะ่ะตาของฉันจะมาช่ว,วย Water eyes จริงใหญ่มากเหินตานั่นเองนะคะอ่ะต่อไปมีอะไรอีก เป็นสัญลักษณ์ที่คุณกระต่ายต้องมีเลยนะคะคุณกระต่ายต้องมีสิ่งนี้ก็คือหูยาวๆฉะนั้นประโยคภาษาไทยเราก็เป็นหูของฉันยาวมากหูของฉันจะมา่ชัวหูของฉันพูดว่าวอเตอรเออตัวยาวมากนะคะเหินฉากนั่นเองอ่าเอาล่ะของจริงเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าเด็กๆเปิดหนังสือ หนังสือเรียนเล่มสีชมพูเล่มใหญ่นี้ไปที่หน้าสิบเจ็ดค่ะหวังว่าจจอระเรื้อจะพิมพ์เลขหน้าผิดนะ,ะเออเหวังว่าจะพิมพ์เลขหน้าถูกนะคะมามาดูรูปแรกเอาบนนี้ก่อนมราจะมาแต่งประโยครูปนี้ก่อนอ่าแต่บังเอิญว่าเขาแต่งให้เรียบร้อยแล้วเราแค่จับคู่ให้มันถูกต้องนะคะเด็กฝึกแต่งประโยคพร้อมกับจอระเสยอเลยนะคะหนึ w งองสามหเต ตาปาก<ม>ของฉันใหญ่มากต่อไปเด็กหญิงค่ะชี้ที่ปากเล็กๆวอเตอร์จุย๋ยเหินเสียวต่อไปอะไรคะที่สองคนนี้ไม่เหมือนกันก็คือกระโปรงกระโปรงภาษาจีนคือฉุนจึอทำปากจูด้วยฉินจึอมาแต่งประโยคกันค่ะอีอึ่้อซสานวอเตอรฉุนจือาง เก็นมากต่อไป water ร์ร้นน,น่แปลว่ากระโปรงของฉันสั้นมากนะคะมามาดูน้องนกฮูกเป็นน้องได้ไหมเนี่ยหรือว่าคุณตานกฮูกเขาชี้ที่ตานะคะแสดงว่าตานกฮูกตาโตมาช่วยกันแต่งประโยคหน่อยถ้าไม่ช่วยกันแต่งประโยคนะประโยคมันจะไม่ึ้นเนาะอ่ะตาอของฉันใหญ่มากอ,อีเออสั้น วอเตอยียดจริงเหน,หนตาอ่ามีให้ลอกค่ะต่อไป,อไปถ้าใครลอกไม่ทันก็พอสไว้ก่อนนะคะต่อไปข้อที่สองตาของกระนอกเล็กมากก็เป็นวอเตอร์เหยียนจริงเหิน,หนเสียวแค่เปลี่ยนตาเป็นเสียวเท่านั้นเองเพราะว่าตาของฉันทั้งคู่เลยต่อไปข้อที่สามเป็นคุณลิง ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเด็กๆบอกว่าลิงตัวโตใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเขาให้โฟกัสที่หางเขาให้ดูที่หางว่าหางของลิงยาวมากนะคะฉะนั้นหางคือคําว่าอะไรนะคือคำว่าหวยปลาหวยปลาฉะนั้นเป็นว Water 我的นฉางส่วนข้อสุดท้าย จระเซือให้เด็กๆทำเองนะคะแค่เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนช้างเป็นตัวดูซิจระเซือเฉลยให้เรียบร้อยทำเองนะคะขออีกหนึ่งหน้าคาเด็กๆไปที่หน้าสิบห้าสิบห้านี้หนังสือเรียนใจดีมากเลยเขามีรูปแล้วก็มีคำศัพท์สองคำให้ไอตัวแรกจระเข้จระเข้มีคำว่าจุย๋ยกับคำว่าต้าจุย๋ยแปลว่าปากต้าแปลว่าใหญ่แสดงว่าเขาต้องการบอกว่าปากของจระเข้ใหญ่มากฉะนั้น เวลาแต่งประโยคก็จะเป็น water สวยเหินตาเห็นตัวอย่างหรือยังง่ายมากง่ายมากเลยต่อไปปากของกระรอกก็เป็น water สวยเหินเสียวนะคะทีนี้ผมค่ะเขามีคําว่าโถฝากับคําว่าฉางให้ก็เปลี่ยนสวยกับป้าจ๋วยก็เปลี่ยนเป็นโถฝาตาก็กลายเป็นฉางก็กลายเป็น water โถฝาเหินฉางคนสุดท้ายก็เป็น ก่าจะถดฝ้าเหินตวดดูซิกระสือเฉลยให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้รอดูว่าเด็กๆจะทําถูกทุกข้อไหมบอกไว้ก่อนว่าเด็กๆไม่ต้องถ่ายรูปสงนะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาเฉลยกันนะคะสําหรับวันนี้เด็กๆทําให้เสร็จทั้งสองหน้าชั่วโมงหน้ามาเจอกันใครที่อุ้ยงานเยอะงานเยอะงานเยอะ,เ,ยอะเราก็มาเจอกันในซูมดีกว่าเพราะว่าเราจะได้งานน้อยเพราะว่าทําเสร็จใน การเรียนซูมไปเลยนะคะจรสือจะพยายามไม่ให้มีงานค้างให้ทําเสร็จในซูมเลยแล้วถ้ามีคําถามไม่เข้าใจตรงไหนเด็กๆสามารถที่จะถามคําถามจจริสือได้เลยสําหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะใจเจียนใจเจียนค่ะเจอกันในซูมนะคะมาเจอกันในซูมได้มาเลยนะคะใจเจียน